สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามานะครับรับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผม พระเตารีดพิมพ์ใหญ่เนื้อทองทิพย์นะครับผม วัดช้างให้ปีพ.ศ. 2539 รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับผม อันนี้เป็นเนื้อทองทิพย์พิมพ์ใหญ่ นะครับหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งนะครับว่าเนื้อสตางค์เก่านะครับผมอันนี้แบบ ตัวหนังสือที่เขาลงไว้ในโบชัวนะครับว่าเนื้อทองทิพย์วงเล็บสตางค์เก่านะครับ แล้วองค์นี้เนี่ยเป็นพระบล็อกทองคำด้วยนะครับพระจะล่ำนะครับสวยแล้วก็องค์นี้ผม พระองค์นี้เนี่ยอยู่กับผมมาหลายปีแล้วนะครับ แต่เพื่อนๆพี่ๆจะสังเกตนะครับผม ไม่ค่อยลงพระเนื้อทองทิพย์สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าส่วนตัวแล้วผมชอบเนื้อทองทิพย์มากนะครับแต่เนื้อทองทิพย์ ที่ผมจะชอบคือต้องผิวแบบนี้เลยนะครับผม เพราะว่าผิวสวยๆแบบประดุจทองคำแบบนี้นะครับจะพบเจอนะครับน้อยมากๆนะครับผม ผิวสวยๆเนี่ยจะเจอน้อยมากส่วนมากจะเจอผิวดำๆหรือว่าหล่อพุนนั่นเองนะครับ องค์นี้นี่อยู่กับผมนานถือว่านานแล้วก็นานมากนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยได้ลงนะครับอันนี้จะเป็นพระเก็บส่วนตัวผมนะครับแต่ว่าที่เอามาลงวันนี้นะครับเพราะว่าผู้ติดตามทะลุ 13,000 คนแล้วนั่นเองนะครับผมก็จะ 12,000 ผมก็จะลงพระปี๊ดปี๊ดปัดปาดที่ผมแอบเก็บไว้นะครับ 13,000 ผมก็จะมีออกมาแบบนี้นะครับผมที่ผม ตั้งใจไว้นะครับผม จะเป็นแบบสเกลใหญ่ๆหน่อยหนึ่งนะครับสเกลละพันนะครับผม ก็เป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพ.ศ. 2539 รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพเนื้อทองทิพย์นะครับเป็นเตารีดหล่อรุ่น2ของทางวัดช้างให้นะครับรุ่นแรกจะเป็นปีพ.ศ. 2505 นะครับรุ่น2จะเป็นปีพ.ศ. 2539 รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนี้นะครับ สมเด็จ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพจังหวัดปัตตานี 28 ธันวาคมปี 39พระรุ่นนี้นะครับออกที่วัดช้างให้โดยตรงนะครับในปีพ.ศ. 2539 เจตนาในการสร้างนะครับนำเงินไปสร้างโรงพยาบาลซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้นะครับเจตนาในการสร้างดีจริงๆนะครับ พิธีนั้นใหญ่มากนะครับ ปลุกเสกที่วัดช้างให้ถึง3วัน3คืนนะครับโดยมีท่านอาจารย์นองวัดทรายขาวเป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกนะครับเกจิคณาจารย์แดนใต้ร่วมปลุกเสกมากมายคับคั่งนะครับพระอันเนี้ยพิธีใหญ่จริงนะครับผม เนื้อทองทิพย์พิมพ์ใหญ่นะครับนั้น ทีแรกนะครับ จะสร้าง 3,500 องค์นะครับแต่นะครับยอดจองเนี่ยล้นหลามนะครับทะลุนะครับ 3,500 องค์จนต้องขยับเป็น 4,999 องค์นะครับ แต่พระแบบนี้คือ1ใน100เท่านั้นนะครับพระแบบนี้ไม่ค่อยมีหมุนเวียนในตลาดเลยนะครับผมผิวแบบนี้นะครับเจอยากแน่นอนนะครับ เจอยากแน่นอน ส่วนมากก็จะมีจุดดำกระด่างอะไรพวกนี้นะครับแต่อันเนี้ยผิวแบบปีดปาดนะครับอลามจริงนะครับผมที่ผมคัดไว้นะครับ เจตนาดีพิธีใหญ่นะครับแล้วก็ พระรุ่นนี้นะครับ มีในรายการประกวด พระเครื่องพระบูชาไทยด้วยนะครับ สามารถนำไปส่งประกวดนะครับได้นะครับผมถ้ากรรมการไม่รับเนี่ยผมคืนเงินเต็มจำนวนไม่หักเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่หักเลยสักบาทนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับคือถ้าเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องผมเนี่ยก็น่าจะรู้นะครับว่าผมเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะเป็น หนึ่งในผู้เล่นนะครับ รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพที่เป็นหลักๆเลยนะครับผม ใน YouTube เนี่ยผมก็ว่าผมน่าจะเยอะสุดนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมที่ลงไปในช่อง ก็ไม่น้อยนะครับ คนหนึ่งนะครับที่ไม่น้อยนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆที่พูดเนี่ยไม่ได้อวด อะไรนะครับผมคือ จะให้เพื่อนๆพี่ๆเนี่ยได้มั่นใจผมนะครับว่า ผมเนี่ยไม่ซีซัวแน่นอนนะครับ ไม่มีซีซัวนะครับสำหรับรุ่นนี้ เพื่อนๆพี่ๆจะได้รับพระแท้นะครับไปอย่างแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับ นำไปแฝงเนี่ยขึ้นคอเนี่ยแบบ จะได้ภูมิใจมั่นใจนะครับ ไม่ต้องมาเสียวหลังนั่นเองนะครับผม ทีแรกเนี่ยจะ 3,500 องค์ก็เป็น 4,999 นะครับแล้วก็เป็นพระยอดนิยมยุคกลางไปแล้วนะครับผมสำหรับองค์นี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่แบบว่า ชอบเนื้อทองทิพย์สวยๆนะครับผิวสวยๆเนี่ยองค์นี้ก็เดี๋ยวลองพิจารณาดูกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะแป๊บนึงนะครับผม เก็บไว้นานนะครับองค์นี้เพราะว่ามันเป็นบล็อกทองคำด้วยนะครับที่สำคัญ พอเป็นบล็อกทองคำเสร็จแล้วผิวยังอลามอีกนะครับ ความจริงเนี่ยผมอยากจะ ถ้าผมมีเงินเยอะๆเลยนะครับผมอยากจะเลี่ยมทองเก็บ นะครับเลี่ยมทองใส่ไว้เป็นแบบตลับ เป็นแบบ10 องค์แบบนี้เลยนะครับเนี่ยแต่อยากให้เป็นเนื้อทองทิพย์ให้หมดเลยสัก 40-50 องค์เนื้อนวะ50เงิน50อะไรเงี้ยผมว่าเอามาส่องกลางคืนเนี่ย ก็คง เพลินดีเหมือนกันนะครับ แต่ที่สำคัญผมไม่ได้รวยนะครับขนาดนั้นนะครับผม แค่พอ มีกินนะครับนิดหน่อยไม่ลำบากนะครับ ก็เลยต้องมีการหมุนเวียนเปลี่ยนไปนะครับผม เป็นมือเล็กๆนะครับ องค์นี้เป็นบล็อกทองคำนะครับพระเนี่ยหน้าพระเนี่ยจะใหญ่นะครับ แขนจะใหญ่ลำตัวจะล่ำนะครับ ตรงนี้ไม่แฟบนะครับ บัวจะเด้งทุกเม็ดหน้าอกเนี่ยตึงปึ๊กเลยนะครับ แล้วนะครับด้านหลัง พระเนี่ยผมจะไม่จับแค่ด้านข้างนะครับผมจะไม่ให้โดนอย่างอื่นเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยผิวเขาจะค่อนข้างนะครับ องค์นี้ก็ผิวสวยนะครับแล้วก็หลังเนี่ยจะเรียบ ไม่เป็นแอ่งเป็นหลุมนะครับจึงทำให้โค้ดเนี่ยค่อนข้างที่จะตอกได้ดีนะครับผมฝ่าบล็อกอื่นนะครับ ด้านข้างหล่อเต็มนะครับ ตรงนี้มีนิดหน่อยนะครับ ด้านบนนะครับผมชี้แจงให้เรียบร้อยนะครับแต่เลี่ยมแล้วบอกเลยนะครับไม่มีปัญหา พระผมดูทุกมิตินะครับไม่มีกัก ด้านล่าง นี่นะครับ ต้องมีการแต่งด้วยหินเจียนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแนวเฉียงแนวนอนแนวตั้ง ได้หมดนะครับ ดูผิวเขานะครับ พิมพ์ใหญ่จะมีเนื้อเกินที่หน้าผากทุกองค์นะครับ มีหลุมตรงนี้ นี่นะครับ นี่นะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับ เลี่ยมไปแล้วไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ต้องห่วง ตอนซื้อองค์นี้นี่แย่งเลยนะครับเรียกได้ว่าแย่งเลยนะครับผมจำได้เลย มีเนื้อเกินนะครับ ตัวจริงผิวอลามนะครับ มีเนื้อเกินที่หน้าผาก ปากเป็นกระจับ จมูกเป็นชมพู่นะครับ เพื่อนๆพี่ๆจำเนื้อให้ดีนะครับจำเนื้อให้ดี ผมอยากให้จำเนื้อให้ดีนะครับ พอพารุณีเก๊หนักเก๊รุนแรงมากนะครับ ยุชีวรเรียบร้อยสังคติเรียบร้อย บัว พอมันสะท้อนแล้วมันจะ นี่นะครับออกมามืดนิดนึงนะครับเมื่อลงกล้องเพราะว่ากล้องโทรศัพท์มันตัดแสงนะครับ นิ้วเท้าชัด ชึบ เนี่ยพระผิวอลามมากนะครับ พิมพ์ใหญ่เนี่ยเลี่ยมทองเนี่ยสวยปี๊ดแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย เหมือนทองคำนะครับ เนี่ยถ้าอยู่ในกรอบทองนะครับ หนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวแน่นอนนะครับ ผมถึงไม่ค่อยลงนะครับเนี่ยถ้าอยู่ในกรอบเนี่ยจะแบบ ไปสุดเลยนะครับผม ปื๊ดเลยนะครับ แต่ที่สำคัญเนี่ย ได้ไปเนี่ยต้องเลี่ยมนะครับสวยแน่นอน มีเนื้อนาวาแล้วถ้าท่านใดมีเนื้อนาวาแล้วอยากจะมีเนื้อทองทิพย์ องค์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งในตัวเลือกนะครับแต่ผมบอกเลยพระ1 ใน 100จริงๆนะครับที่จะได้ผิวขนาดแบบนี้นะครับผม ตำหนิเบสิกนะครับหลุมที่2นาฬิกาเล็กๆตรงนี้ปลายปากกานี่นะครับเส้นขีดขนาดพื้นโลก 4-5 เส้นตรงนี้ แล้วเมื่อบิดเอียงมาเราจะเห็น นะครับ2เส้นนี้วิ่งเฉียงๆอยู่ เนี่ย2เส้นนี้นะครับผมบิดไปบิดมาให้ดู มันจะมี2เส้นเฉียงนะครับโค้ดเถาะมหาพรหมตอกด้านบนนะครับ จับระวังหน่อยนะครับเดี๋ยวผิวดำ พอรีวิวเสร็จเนี่ยผมก็ซีลเข้าถุงพลาสติกเหมือนเดิมนะครับ ผิวพระจะไม่เปลี่ยน โค้ดเถาะมหาพรหม อันนี้เป็นโค้ดตัวแหว่งนะครับ แหว่งตรงด้านล่างตรง5 5 6นาฬิกาเนี่ยนะครับที่แหว่งด้านล่างเนี่ยเป็นโค้ดตัวที่ผมชอบมากนะครับ โค้ดตัวนี้โค้ดเนี่ยมันจะมี4ชุดนะครับแต่ว่าโค้ดชุดนี้ผมจะชอบนะครับ เพราะว่าช่วงที่แล้วเนี่ยยังไม่มีของเกนะครับแต่ว่าช่วงนี้มันถอดพิมพ์ไปแล้วนะครับผมมีโค้ดแหว่งด้วยนะครับผม คิดว่าไอ้คนทำนี่มันแสบจริงนะครับแล้วก็น่าจะมาดูคลิปในช่องผมเนี่ยแหละนะครับ เนื้อเนี่ยต้องเป็นลายมุ้งๆแบบนี้นะครับ เส้นขีดขนาดพื้นโลกตรงนี้นะครับหลุม2นาฬิกา เส้นเฉียง ดูคำว่า หลวงพ่อทวด วัดช้างให้28 ธันวา 39นะครับ ดูเนื้อดูพิมพ์นะครับดูผิวพระจำให้ดีนะครับ เนื้อทองทิพย์ค่อนข้างที่จะเก๊ดีใช้ได้ เหมือนกันนะครับผมใช้ได้เลยนะครับเก๊ใช้ได้ เนี่ยถ้าใครชอบแบบว่าความสว่างสว่างจะนำไปเลี่ยมทองนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับที่ผิว สวยนะครับแล้วก็พระล่ำบึกเลยนะครับผม องค์นี้ก็จี๊ด จี๊ดจี๊ดจัดจ้าดอีกหนึ่งองค์นะครับ บล็อกทองคำนะครับผม ก็สำหรับองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับสนใจนะครับผมองค์นี้นะครับผมเปิดราคาองค์นี้นะครับ ไว้ที่ 36,000 บาทนะครับรับรองว่าผิวแบบนี้ หาเจอยากจริงๆนะครับผมสนใจโทร 098-8541366 เชษนะครับผม รับประกันแท้นะครับให้ตลอดชีพนะครับผมนำไปส่งประกวดได้เลยนะครับกรรมการไม่รับ นะครับตีเก๊นะครับงานสามพรานงานที่ใหญ่ที่สุดนะครับในประเทศ งานศูนย์ราชการอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าตีเก๊นะครับ คืนเงินเต็มจำนวนไม่หักเปอร์เซ็นต์นะครับ โปรดมั่นใจผมได้เลยนะครับว่าจะได้รับพระแท้อย่างแน่นอนแล้วก็การห่อพระของผมเนี่ย พระนี่จะห่อใส่กล่องอย่างดีนะครับแล้วก็ซีลด้วยบับเบิ้ลแล้วก็ใส่กล่องนะครับกระดาษอย่างดีนะครับผมไม่ห่อแบบว่าแบบถุงกันกระแทกอะไรอย่างนี้ธรรมดานะครับไม่มีนะครับของผมนี่ถึงมืออย่างปลอดภัยแน่นอนนะครับทำช่องมา3ปีนะครับ จะไม่ให้เสียมาตรฐานอย่างแน่นอนนะครับจะรักษาคุณภาพทั้งการรีวิวทั้งพระแล้วก็การส่งให้ดีที่สุดนะครับผมไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้มั่นใจได้นะครับผม 36,000 นะครับโทร 098-8541366 เชษนะครับผม ก็มีพระเครื่องในช่องเนี่ยอีกมากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าไป รับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืม กดไลค์นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่ สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆพี่ๆ ได้รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ